Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit 3 at the supermarket in the topic of words and sentences. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ซึ่งวันนี้เราจะยังคงอยู่ในหัวข้อเดิมนะคะ คือ word and sentences เป็นคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่เกี่ยวกับอาหารนะคะ ในชั่วโมงเรียนที่แล้วเราได้เรียนเรื่องคำศัพท์ไป นักเรียนคนไหนที่ยังไม่ได้ส่งการบ้านคัดให้ครูแพรอย่าลืมส่งด้วยนะคะ Today we gonna use just only workbook, so prepare yourself before we get started. แล้ววันนี้เราก็จะใช้แค่หนังสือแบบฝึกหัดในการเรียนนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเองให้เรียบร้อยได้เลยค่ะ โอเคนะคะ ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 หน่วยการเรียนรู้เรื่อง at the supermarket และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ ซึ่งวันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile ส่วนการบ้านจะมีหรือไม่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ Lesson plan ของบทนี้นะคะ ซึ่งเราจะโฟกัสอยู่ที่ at the supermarket in the lesson 1 เอา lesson 1 ก่อนนะคะ ก็จะมี food and drinks คำศัพท์อาหารและเครื่องดื่มนะคะ like and don't like การแสดงความคิดเห็นว่าชอบหรือไม่ชอบ some and any หลักการใช้ some และ any ค่ะ ซึ่งวันนี้ยังคงเป็นการโฟกัสอยู่ที่ food and drinks หรือที่เราเรียกว่า words and sentences ค่ะ Food and drinks ยังคงอยู่ในหมวดหมู่ของคำศัพท์อยู่นะคะ คำศัพท์อาหารและเครื่องดื่ม ดังนั้นวันนี้ let's have vocabularies review first มาทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะ นักเรียนให้อ่านตามครูแพรได้เลย หรือถ้าคำไหนที่อ่านได้ก่อน อ่านนำไปก่อนได้เลยค่ะ First, bread, bread ขนมปัง Chicken, chicken ไก่หรือเนื้อไก่ Biscuits, biscuits บิสกิตหรือขนมปังกรอบ Pears, pears ลูกแพร Strawberries, strawberries สตรอเบอรี่ Carrots, carrots แครอท Cake, cake ขนมเค้ก Egg, egg ไข่ Rice, rice ข้าวหรือข้าวสวยก็ได้นะคะ Soup, soup ซุปค่ะ โอเค guys, remember this. จำได้ไหมคะนักเรียนอันหน้านี้นะคะ เปิด Open your workbook on page number 24. Open your workbook on page number 24 เราทบทวนคำศัพท์กันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทบทวนแบบฝึกหัดกันไปบ้างเช่นกันนะคะ นักเรียนจะเห็นเลยว่าในชั่วโมงเรียนที่แล้วครูแพรให้นักเรียนทำแบบฝึกหัด หน้าที่ 24 ทำไปพร้อมกันนะคะ เราจะมาทบทวนโดยทบทวนกันเป็นข้อเลยนะคะ Number one, oranges. Oranges แปลว่าอะไรคะ ส้มใช่ไหมคะ Number two, bananas. Bananas กล้วย Number three, pears. Pears ลูกแพร Number four, eggs. Eggs ไข่ Number five, chicken. Chicken ไก่หรือเนื้อไก่ Number six, strawberries. Strawberries สตรอเบอรี่นะคะ Number seven, cake. Cake ขนมเค้ก Number eight, bread. Bread ขนมปังนะคะ คราวนี้คำสั่ง number one เขาบอกว่า look and label อันนี้เราทำไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือดูแล้วก็เอาคำศัพท์มาใส่ คราวนี้เราจะยังคงใช้รูปในหนังสือหน้านี้ในหน้า 24 นะคะนักเรียนให้โฟกัสรูปที่อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 24 นะคะ คำสั่งเขาบอกว่า look at the pictures and answer. Look at the pictures and answer. เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมกันนะคะ คือให้ดูไปที่รูปภาพแล้วก็ answer คือตอบคำถามค่ะ มาดูข้อที่ 1 ก่อนนะคะ ถ้าตรงไหนที่นักเรียนสามารถเขียนและแปลตามครูแพรได้ทันก็เขียนไปเลยนะคะ Number one, how many women can you see? นักเรียนดูไปที่ข้อ 2 ใหญ่นะคะ จะมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ Again, how many women can you see? How many เอาไว้ถามเรื่องจำนวนคือจำนวนเท่าไหร่นะคะ Women แปลว่าผู้หญิง จากในรูปนักเรียนเห็นผู้หญิงอยู่กี่คนคะ มีผู้หญิงอยู่กี่คนเอ่ย Two women. Two women. Two แปลว่า2ใช่ไหมคะ แต่คราวนี้ให้นักเรียนสังเกตไปอีกนิดนึง woman ในประโยคคำถามและ women ในประโยคคำตอบของนักเรียนเขียนไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าในประโยคคำถามจะแปลว่าผู้หญิงคนเดียว ซึ่งตอนนั้นที่เขาถามเขายังไม่รู้ว่ามีกี่คน แต่พอมาอยู่ในประโยคคำตอบรู้แล้วว่ามีอยู่2คน ถ้าคำว่าผู้หญิงเกิน2คนขึ้นไปเราจะเปลี่ยนจาก man เป็น men อ่านว่า woman นั่นเองนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวก็คล่องนะคะ โอเค ไปข้อที่2นะคะ Can you see fish? Can you see fish? Fish แปลว่า มีใครรู้บ้างคะ Fish แปลว่าปลา คุณเห็นปลาหรือเปล่า ถ้าประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย can จะต้องตอบเป็น2อย่างคือ yes กับ no แล้วนักเรียนเห็นปลาไหมคะ ไม่เห็นนะคะ ในรูปภาพไม่มีปลา เพราะฉะนั้นก็เป็น no I can't. No I can't คำว่า can't ย่อมาจาก cannot นะคะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ถาม can ตอบ can แต่ต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นบอกเล่าหรือปฏิเสธ No I can't ค่ะ Number 3 Name three different fruits. Name three different fruits. มาโฟกัสที่ fruits ก่อน Fruits แปลว่าผลไม้นะคะ Name แปลว่าชื่อ แต่พอทำเป็นในประโยคนี้ก็แปลว่าเขียนชื่อนะคะ ให้เขียนชื่อผลไม้มากี่ชนิดคะ three 3 ชนิดนะคะ ในรูปภาพจะมีผลไม้อยู่ทั้งสิ้น one two three four เลือกเลยนะคะมา 3 ชนิด ครูแพรก็เลยเลือก 3 ชนิดนี้คือ pears, bananas and strawberries จริงๆมี oranges ด้วยใช่ไหม ถ้านักเรียนชอบส้มก็ใส่ส้มก็ได้นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ Name three different fruits คือเขียนชื่อผลไม้ที่แตกต่างกันมา 3 ชื่อนะคะ ซึ่งในรูปมี 4 ชื่อ เลือกมาแค่ 3 ชื่อค่ะ โอเค next 4. Can't you see any eggs? Can you see any eggs? ข้อที่ 2 เขาบอกว่า Can you see fish? เมื่อกี้ครูแพรสอนแล้วถ้าประโยคคำถามขึ้นต้นด้วย can จะต้องตอบเป็น yes หรือ no จากโจทย์เขาถามว่านักเรียนเห็นไข่หรือเปล่า ในรูป supermarket นี้มีไข่ไหมคะ มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น Can you see any eggs? Yes, I can. Yes, I can. ใช่ ฉันเห็นนะคะ Number 5.
Can you see any milk? Can you see any milk? เหมือนกันเลย ถาม can ต้องตอบเป็น yes กับ no ในรูปนักเรียนเห็นนมหรือเปล่า ไม่ใช่นมที่อยู่ในสไลด์ของครูแพรนะคะ นมที่อยู่ในรูปภาพ supermarket ค่ะ Can you see any milk? ใน supermarket รูปนี้ไม่มีนม เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น No, I can't. No, I can't นะคะ เป็นการฝึกการตอบคำถามฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะคุ้นเคยแล้วก็ชินกันไปเองนะคะ โอเค next we still gonna use workbook, so open your workbook on page number 25 เปิดไปที่หน้าที่ 25 ต่อค่ะ นักเรียนจะเห็นเลยมาดู number one วันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดอย่างเดียวนะคะ number one คำสั่งคือ find 10 words about food. Find 10 words about food. ให้หาคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารมาทั้งสิ้นกี่คำคะ 10 ติ๊กตอกติ๊กตอกป.4 10 เท่าไหร่ลูก 10 นะคะ Find 10 words about food เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันนะคะ ให้หามา 10 คำ ในหนังสือแบบฝึกหัดของนักเรียนนักเรียนสามารถทำไมคะ ระบายสี หรือทำให้สวยงามนะคะ เน้นย้ำอีกครั้งนะคะป.4 แล้วทำงานให้เรียบเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ มีไม้บรรทัดก็ใช้ไม้บรรทัดได้นะคะ เอาล่ะ เราจะมาทำแนวนอนกันก่อนนะคะ โอเค let's go ตัวแรก bread ใช่ไหมคะ bread B R E A D bread แปลว่า ขนมปังค่ะ โอเค look at number two cake cake C A K E cake ขนมเค้กค่ะ Number three chicken chicken C H I C K E N chicken ไก่หรือเนื้อไก่นะคะ Next carrot carrot C A R R O T carrot carrot นะคะ Next pear pear P E A R pear ลูกแพรนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวคุณพายเห็นอีกหนึ่งตัว strawberry strawberry S T R A W B E R R Y strawberry ในหนังสือนักเรียนจะเป็น strawberries ที่เป็น R R I E S นั่นคือมีสตรอเบอรี่หลายผล แต่อันนี้ไม่มี s ดังนั้นหมายถึงมีสตรอเบอรี่ทำไมคะ แค่หนึ่งผลเท่านั้นนะคะ คราวนี้เรามาดูแนวตั้งกัน เรามีกันเท่าไหร่ล่ะคะ one two three four five six เพราะฉะนั้นแนวตั้งจะต้องมีอีก four words โอเค ตัวแรกค่ะ soup soup S O U P soup next อะไรเอ่ย biscuit biscuit B I S C U I T biscuit biscuit หรือขนมปังกรอบนะคะ Next rice rice R I C E rice ข้าวหรือข้าวสวยใช่ไหมคะ And the last one egg egg E G G egg ไข่นั่นเองค่ะ หน้านี้นะคะขอความเป็นระเบียบเรียบร้อยในการทำงานด้วยนะคะนักเรียน ใครหาได้ครบเท่าครูแพรคือ you did a great job. Okay, next. Look at your workbook on page number 25 and look at number 2 เรายังคงอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ 25 นะคะนักเรียน วันนี้เป็นการเน้นย้ำการทำแบบฝึกหัดที่ใช้คำศัพท์เน้นคำศัพท์นั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 คำสั่งเขาบอกว่า draw lines to match the pictures with the words แปล draw lines แปลว่าอะไรคะ แปลว่าขีด โยงเส้นนะคะ โยงเส้นจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ แล้วไหนเอ่ยคำศัพท์ ในหนังสือเรียนของนักเรียนมีคำศัพท์มาให้อยู่แล้วนะคะ รูปภาพที่ระบุเอาไว้ไม่ตรงกับรูปภาพกับคำศัพท์ยังคงไม่ใช่ในทิศทางเดียวกัน แต่ครูแพรจ๋านี่ฟัง เราจะทำไปพร้อมๆกันเลยดีกว่าเนาะคะ ในรูปภาพ หนูดูก่อนนะคะ ในตัวคำศัพท์ E G G egg egg แปลว่าไข่นะคะ ต่อหลังจากนั้นนะคะ เอาแนวตั้งเนาะ soup S O U P soup ซุปใช่ไหมคะ And rice R I C E rice ข้าวหรือข้าวสวย โอเค ขึ้นไปข้างบนใหม่ pears P E A R S pears ลูกแพร And next is cake C A K E cake ขนมเค้ก And the last one oranges oranges O R A N G E S oranges ส้ม นักเรียนลองสังเกตคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย s เขาจะมีเกิน 2 นะคะ โอเค คราวนี้เราจะมาทำกันเป็นข้อ Look at number one ข้อที่ 1 เป็นรูปอะไรคะ soup ข้อรูปที่ 1 เป็นรูปซุปนะคะ หมดชั่วโมงนี้นักเรียนน่าจะเกิดอาการหิวแน่นอน Number two, rice, rice. Number three, cake, cake. Number four, eggs, eggs. Number five, oranges, oranges. And the last one is pears, pears. การโยงเส้นที่ถูกต้องควรใช้อะไรคะ ไม้บรรทัด Use your own ruler นะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นเองค่ะ Okay, student, today is very easy because you have learned about all the vocabulary before. So today is super easy. นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับอาหารไปก่อนหน้านั้นแล้ว วันนี้ก็เลยเป็นการทบทวนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอาหารนะคะ แล้วก็แบบฝึกหัดก็คือเป็นยังไงคะ ง่ายเลยเพราะเราเรียนรู้คำศัพท์อยู่แล้วนะคะนักเรียน Okay guys, and I will see you next class. You can contact me, follow this YouTube, Facebook, and also Line. And I will see you next class. Have a happy day, everyone. สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณนะคะเว็บไซต์ Slidesgo สำหรับ PowerPoint Theme มาณที่นี้ด้วยค่ะ